ชีวิตไทยกับสายน้ำ น้ำกับพระราชพิธี พระราชพิธีสมโภชลูกหลวง หลักฐานในคำให้การชาวกรุงเก่า กล่าวถึงพระราชพิธีสมโภชลูกหลวง ซึ่งเป็นพระราชโอรส พระราชธิดาของพระเจ้าแผ่นดินแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา ว่ามีการพระราชพิธีต่างๆตามลำดับแห่งการชันษา ตั้งแต่ทรงพระเยาว์จนมีพระชันษาได้ 25 ปี รวม10พระราชพิธี ทั้งนี้มีพระราชพิธีที่เกี่ยวเนื่องกับน้ำ ซึ่งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสืบเนื่องมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์รวม2พระราชพิธีคือ พระราชพิธีลงสงฆ์และพระราชพิธีโสกัน พระราชพิธีลงสงฆ์เดิมเรียกพิธีลงท่าคือการสมโภชเมื่อลงสงฆ์ที่ท่าน้ำเมื่อพระชันษา3 ปีขึ้นไป สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานเหตุผลไว้ในสารสมเด็จ ว่าเนื่องกับการทรงหัดว่ายน้ำ สมัยรัตนโกสินทร์โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีสมโภชนี้ เมื่อสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอทรงพระชันษาได้9 ปี โปรดให้รับพระสุพรรณบัตรคือพระราชทานพระนามด้วย เนื่องจากพระราชพิธีลงสงฆ์เป็นพระราชพิธีใหญ่ที่ต้องเตรียมการมาก หลังจากโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมาร เมื่อพุทธศักราช 2429 แล้ว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้เลิกเสีย ส่วนพระราชพิธีโสกัน เมื่อทรงเจริญพระชันษา 13 ปีนั้น ที่เชิงเขาไกรลาดตกแต่งเป็นรูปสัตว์หิมพานต์มีน้ำไหลรินออกมาถวายเป็นน้ำสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลและทรงพระสำราญ เป็นพระราชพิธีที่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกเลิกเสียเช่นกัน คงเหลือเพียงหลักฐานแห่งโบราณราชประเพณีที่เคยมีมาแต่กาลก่อนเท่านั้น